พี่เล็กอยู่ไหนบ้านพี่บ้านเกิดพี่แม่ที่แม่พี่เกิด ไม่ใช่แถวอยุธยา
บนซื้อเดียวซื้อแต่สามถุงเนาะ
เนี่ย แสดงว่าบ้านพี่
อยู่
เหรอ เทพไหนเทพเราเทพไหน เหรอ เหรอ
ฮู้ ผมบอกพี่แล้วว่ามีเจ็ดคนอะไรฝันแม่นจัดยินดีด้วยครับบอกแล้วว่าตรุษจีนมีเจ็ดแน่นอน ยินดีด้วยครับวันนี้ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับบนมาสามนะครับออกสามหก ใครกลับหัวก็น่าจะได้อยู่นะครับเพราะให้สามเก้ามันออกสามหกล่างผมบอกแล้วว่าเลขตรุษจีนมีเจ็ดแน่นอนนะครับแล้วผมจะบอกนะว่า ชุดเนี้ยผมแบ่งปันให้ก่อนที่ผมจะฝันอีกแล้วผมบอกว่าผมฝันเลขมันออกตัวเดิมเจ็ดศูนย์หก มันไม่มีความบังเอิญในโลกครับ ผมลงชุดนี้ให้พี่ตั้งแต่วันที่สิบสอง เออ แต่ผมมาฝันหลังจากที่ผมลงอ่ะผมน่าจะฝันประมาณวันที่สิบสี่ สิบสามหรือสิบสี่ที่ผมลงผมฝันอยู่ที่คอนโด ผมฝันเห็นเลขเจ็ดศูนย์หกผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมาแบบไหนมันจะมายังไงแต่ผมบอกพี่แล้วว่ามั่นใจว่ามันมีเจ็ด ผมได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะผมสั่งผมสั่งอัดพี่ ศูนย์เจ็ดแล้วผมมั่นใจว่าวันนี้มันมีเจ็ดแต่ผมคิดแล้วว่ามันน่าจะไม่เบิ้ลเพราะรัฐบาลอ่ะพี่รู้อยู่แล้วว่ามันชอบหลอก เออลาวมันเบิ้ลหกหกธกสมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์เห็นไหมผมพูดผมผมพูดตอนไลฟ์สดคนดู สามพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ผมบอกพี่แล้วว่าวันเนี้ย เลขกำลังวันมันมีเก้ามีสามมีเจ็ด สามกับเจ็ดมันเด่นแล้วผมบอกพี่แล้วถ้าใครเชื่อพี่ได้แน่นอน ไม่จำเป็นจะต้องตัดเล่นก็ได้แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะพี่ไม่ถูกผมพูดเลย เพราะผมแบ่งปันชุดนี้ให้ตั้งแต่วันที่สิบสองแต่เลขที่ผมฝันนะ น่าจะสิบสามหรือสิบสี่ผมฝันอยู่ที่คอนโด แล้วผมก็มานั่งไลฟ์บอกกัน ตอนเมื่อวานก็คือวันเสาร์เมื่อวานเนี้ยผมมาเขียนให้เลยเจ็ดศูนย์หกแต่วันนี้ผมไม่เขียนผมให้พี่ดูไปเลยเป็นใบตัวนี้เลยแล้วผมบอกว่าให้พี่เอาไปตัดเอา ผมบอกว่าฝันเห็นตัวเก่าผมไม่รู้ว่ามันจะมันเป็นแบบไหนมันแปลยังไงแต่ผมบอกแล้วว่ารอบนี้มีเจ็ดแน่นอนผมมั่นใจว่าเลขตรุษจีนยังไงก็มีเจ็ด แล้วผมจับทางมันถูกเห็นไหมครับเลขตรุษจีนผมจับเข้ากับสูตรเห็นไหมครับ พี่รู้ไหมมันมาจากตรงไหนที่มาของศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วผมบอกพี่ด้วยนะครับว่า ใครงบน้อยเล่นแค่สี่ตัวเล่นแค่สี่ตัวนี้ไหนใครได้ยินบ้างผมบอกว่าใครงบน้อยพี่เล่นแค่สี่ตัวสามศูนย์ สามเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าผมถูกเจ็ดศูนย์น่ะ หลายรอบนี้ผมถูกเยอะมากเออผมถูกเยอะมาก ผมไม่เคยถูกเยอะขนาดนี้เลยแล้วก่อนจะมาเนี่ยบอกปู่กับบอกตาว่าถ้ารอบนี้เลขเข้าสองตัวสามตัวนะหรือจะเข้าสองตัวนะ กลับไปนะครับจะถวายไข่ต้มให้ร้อยฟองนะครับเออจะถวายไข่ต้มให้หนึ่งร้อยฟองถวายน้ำน้ำแดงแล้วได้ถวายจริงๆนะครับ แล้วรอบนี้ผมบอกเลยผมไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้เลยนะผมถูกศูนย์เจ็ดนะ เกือบ หนึ่งพัน บาท สามหกนะผมถูกสามร้อยเออเพราะผมมั่นใจผมมั่นใจว่ารอบนี้ยังไงก็มีเจ็ด แล้วผม <coughs> ถ้าพี่จำได้อะคือ ผมอะคิดแล้วว่าเลขมันอะ มันวนอยู่แบบนี้แหละมันน่าจะวนอยู่แบบนี้ถ้าพี่สังเกตได้งวดวันที่หนึ่งอะผมให้เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์เก้าผมไม่ทิ้งผมว่า แล้วมันมันมีความบังเอิญหลายๆอย่างที่ผมบอกพี่ก็คือว่า มันมีความบังเอิญหลายๆอย่างถูกลอตเตอรี่ครับแล้วก็มันมีความบังเอิญหลายๆอย่างก็คือว่า ให้ตั้งแต่สิบสองแต่ทำไมดันมาฝันว่าเลขมันออกตัวเดิม เออผมก็พี่ เอฟ ซี มาผมก็บอกนะว่าเลขมันออกเจ็ดศูนย์หกเลขมันออกตัวเก่าผมไม่รู้มันเป็นแบบไหนมันมายังไงแต่มันก็มาแล้วมันก็มาจริงๆแล้วมันก็ย้อนจริงๆเห็นไหมครับมันมาสามหก เออเพราะว่าสามเก้าน่ะมันกลับหัวเป็นสามหกแต่ผมก็ตอนแรกผมไม่ซื้อสามหกผมไม่ชอบแต่ผมก็เลยไปซื้อไปซื้อสามร้อยผมก็เลยถูกถูกสามหกสามร้อย เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะงวดวันที่หนึ่งหนึ่งกุมภา วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับถึงมันไม่แตกสามตัวก็ถือว่าสำเร็จแล้วกลับไปก็จะได้ไปแก้บนให้ปู่ วันที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ แต่ถ้ามันออกห้าเก้าสามนะได้สามตัวร้อยหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้เล่นเยอะมากเล่นแบบเล่นเยอะมากแล้วมั่นใจว่ามีเจ็ดแน่นอนแต่คิดว่าไม่เบิ้ลแน่มันหลอกเพราะลาวมันออกหกหกธกสมันออก ศูนย์ศูนย์ ออมสินมันก็ออกหกหกผมคิดแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย มันชอบหลอกมันไม่ชอบตามครับแต่ผมมั่นใจว่ามีเจ็ดวันเนี้ยเออถ้าใครเชื่อผมพี่ก็ได้แล้วผมบอกแค่สี่ตัวนะงบน้อยเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สามศูนย์ สามเก้าผมซื้อตัวละห้าร้อยแล้วผมก็ไปเพิ่มอีกครับ วันนี้ผมถูกศูนย์เยนนะเก้าร้อยสิบบาท ได้รับเงินแสนได้จับเงินแสนครับแล้วผมก็ถูกสามหกอีก ถูกสามหกอีกสามร้อยแล้วก็ถูกลอตเตอรี่อีก ครั้งเนี้ยผมเล่นเยอะ เพราะผมมั่นใจว่ามันต้องมามันต้องออกย้อนแน่นอนมันต้องมาย้อนแน่นอนนี่พี่เห็นไหม ผมให้วันที่หนึ่ง ผมเอาชุดนี้มาเลยเพราะผมมั่นใจว่ามันต้องมีเจ็ดมันต้องย้อนและมันย้อนจริง เออแล้วสูตรเนี้ยแม่นผมบอกพี่แล้วมันได้มาจากตรงไหนผมจะบอกนะก็ผมเอามาจับตรงนี้ผมตอนที่ผมนั่งวิเคราะห์ผมบอกพี่แล้วว่า เออผมบอกพี่แล้วนะว่า <coughs> เนี่ยขนมไทยเห็นไหมเจ็ดศูนย์เก้าเนี่ยผมไม่ทิ้ง แล้วทีนี้ผมมานั่งดูเฮ้ยหวยเลขมันออกวัน เลขมันออกวันตรุษจีนแล้วผมบอกว่าสถิติวันตรุษจีนนะมันเคยออกเจ็ดศูนย์แต่วันนี้มันออกศูนย์เจ็ดเห็นไหม ผมก็จับทางมันถูก มันเคยออกเจ็ดศูนย์ครับ ส่วนวันจันทร์นะเลขมันหกสามมันออกบ่อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วผมก็เลยเอามาจับเห็นไหมนี่คือเลขฝัน ผมบอกพี่หมดแบ่งปันให้พี่หมดใบนี้ลงให้ตั้งแต่วันที่สิบสอง เดี๋ยวมีลาวอีกไง เนี่ยผมลงให้ตั้งแต่วันที่สิบสองแต่ผมฝันน่ะ น่าจะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เจ็ดศูนย์หกเนี่ย น่าจะหลังจากที่ผมให้น่ะ น่าจะวันที่สิบสามหรือเปล่าเออวันที่ไม่ใช่สิมันมีที่ผมโพสต์ไว้อยู่พี่ไปพี่สามารถไปดูได้ ผมลงวันเสาร์ใช่ไหม ที่ผมบอกว่าฝันเห็นสามตัวฝันเห็นเลขตัวเก่าอ่ะเออแล้วผมมาบอกเมื่อวานนี้ <coughs> มันบังเอิญหลายๆอย่างพี่แล้วเนี่ยผมบอกพี่แล้วสูตรเนี้ยมันแม่น เจ็ดศูนย์มาจากตรงไหนก็ผมเอามาจับนี่ไงเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมันอยู่ในชุดไงแล้วผมมั่นใจว่ามันต้องออกเจ็ดศูนย์ มันต้องออกเจ็ดศูนย์ไม่เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดเก้าผมบอกพี่ใครเล่นสี่ตัวเล่นแค่สามเก้าสามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าพี่ก็รวยแล้วครั้งเนี้ยผมวัดใจเลยห้าร้อย ห้าร้อยไม่พอผมไปใส่อีกสามร้อยผมชอบ เออสามร้อยครับผมไม่รูดรอบเนี้ยผมไม่ได้รูดเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยผมไม่ซื้อ ผมไม่ได้ซื้อสามเจ็ดกับเจ็ดห้าผมไม่ซื้ออยู่สองตัว เพราะผมว่าถ้ามันไม่มาแล้วมันก็ไม่มาจริง มันไปออกธกสแล้วครับไอ้สามเจ็ดนะโอเควันนี้ก็ยินดีด้วยพี่ทำ ผมก็ทำเต็มที่แล้วคือใครจะได้ไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้อ่ะใครอยากร่วมบุญพี่ก็ทักแชทมาก็ได้เพราะว่า กลับไปเนี่ยจะต้องไปแก้บนให้ปู่กับย่าเพราะไม่เคยได้ขนาดเนี้ย ได้เป็นแสนนะพี่ ได้เป็นแสนนะปกตินะ อย่างที่เคยบอกอะเมื่อก่อนอะเล่นแค่ห้าร้อยอะเออถูกแค่ห้าร้อยแต่รอบเนี้ย ถูกเก้าร้อยสิบบาท เฉพาะศูนย์เจ็ดนะถูกเก้าร้อยสิบบาท เออถูกเก้าร้อยสิบบาทเดี๋ยวมันก็จะมีคนบอกว่าให้สามเจ็ดมาจากไหนเอาเถอะแล้วแต่เลยเนาะ นี่ สองวันที่แล้ววันนี้วันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์เลยผมโพสต์เนี่ย เห็นไหมฝันดีมากครับ เออแล้วผมมานั่งบอกเมื่อวานนี้ตอนนั่งไลฟ์สดแต่แม่แม่ เขาได้ไปกันตั้งแต่วันนู้นแล้วตั้งแต่วันที่เขามาก็คือมาหาผมเขามาผมวันที่สิบสี่จำได้แล้วเออมันเป็น มันตรงกับวันวาเลนไทน์แล้วผมก็เอามาใส่ชุดให้พี่เมื่อเช้านี้ มันไม่มีความบังเอิญหรอกครับแล้วผมมั่นใจว่าเฮ้ยทำไมมันฝันตัวเดิมมันฝันอะไรแบบนี้แต่ชุดเจ็ดศูนย์น่ะผมคิดผมมั่นใจว่า เจ็ดมันต้องมารอบเนี้ย เจ็ดมันต้องมาแล้วผมก็ไปดูสถิติเลขวันตรุษจีนเฮ้ย มันออกเจ็ดศูนย์ว่ะ มันต้องมาผมก็เลยคัดมาผมไม่ได้ไอ้พวกที่ว่าผมให้มั่วน่ะเออ แหกตาเออก็ไม่ไม่ไม่ได้แหกตาหรอกมึงก็ดูเอานะว่าเป็นยังไงนะว่าปังไม่ปังนะที่ชอบมากระโซกกระแสะนะว่ากูให้เลขมั่วนู่นนี่นั่นนะมึงดูเอาวันเนี้ยทำให้มึงเห็นแล้ว อืมอันนี้ไม่ได้ว่าพี่พวกพี่นะ เนี่ยเพราะมันมีสถิติ ถ้าใครได้ดูพี่ผมถ้าใครได้ดูผมพี่จะรู้เพราะว่าเลขตรุษจีนมันออกแค่สามรอบที่มันตรงกับตรุษจีนออกสี่รอบรอบเนี้ย มันเป็นรอบที่สี่แล้วมันมีเจ็ดศูนย์ด้วยครับ มันไม่มีใครมานั่งหาพี่หรอกมีผมคนเดียวพี่ไปย้อนดูคลิปได้เลยนี่ นี่นี่คือสามรอบตรุษจีนปีหกเจ็ดมันปีสี่หกมันออกสามเจ็ดศูนย์ แล้ววันนี้มันออกศูนย์เจ็ด แล้ววันนี้มันออกศูนย์เจ็ดเห็นไหม เนี่ยแล้วผมก็ยังเขียนไว้อยู่เลยข้างล่างนี่ นี่ เห็นไหม เนี่ยผมเขียนข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเลขออกตรุษจีนมีเจ็ดศูนย์ วันนี้ยินดีด้วยครับที่ใครอยากร่วมบุญผมจะไม่โพสอะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่าให้ รู้ได้ตัวเองถ้าพี่อยากทำห้าบาทสิบบาทก็พี่ทักแชทมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้แอดมินส่งให้แต่ถ้าให้ผมไปโพสต์บอกว่าใครได้โชคได้ลาภมาร่วมบุญไม่เอาหรอกครับเดี๋ยวเจอกันสปป.ลาววันนี้ยินดีด้วยพี่ เจอกันครับ